สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC พี่น้องเพชรเบิร์นสุขุมเทือนครับพี่น้องครับคลิปที่สองคลิปที่สองตามมาครับพี่น้องครับ อภินันทนาการจากแม่บีหลังจากเมื่อกี้แจกไปแล้วจากพี่สุทธิเกียรติครับ15คนครับวันนี้ มีอยู่ห้าครับวันนี้ครับ จากแม่บีนะพี่น้องเด้อ ลุงตู่สิไปผู้ใดครับ ติดตามได้ครับมาป้าหน่อยมาป้าหน่อยมา ป้าหน่อยครับพวงมาลัยสวยป้าหน่อย เอาจับเด็กเอาไว้เลขไปให้เขา อันนี้มีใครบ้างเนี่ย มีใครบ้าง
แม่พญาอ้อน
แม่พญาอ้อน แล้วใครอีก
ลูกก๊อฟ
อ่ะ
ก๊อฟ
ป๊อป
นนนี่
นนนี่ แดนเซอร์บนนี่บ่
นนนี่แดนเซอร์
โอ้ เอาอันนี้
ลูกนิก
เอาไว้ที่ทางอยู่ไหมอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเดี๋ยวก๊อก
ไม่ใช่
ก๊อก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 อยู่ป่ะเนี่ย
เต้นอยู่เหรอ ก๊อกก๊อกก๊อกนั่งไงลูก
นิกบ่เอามามาตรงนี้มาใส่ชุดมาอยู่ คนแรกเลยคนแรกนะครับ โอ้ได้ซูเปอร์เนาะหลังจากออกงานเลยเนาะตรงนี้สุดยอดเลยครับเนี่ย
ได้สู้มือตัวแม่หักเขาเนาะแม่เขาเนาะ
อ่า <laughs> เลยฮะ
แม่เขาบ่ได้จังได แม่ฮัก
แม่ฮักเนาะพี่บี
แม่ฮักน้องนิกค่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
แม่บีนี่คือแม่ฮัก น้องนิก
ไม่มีเวลาไปคลองให้เดี๋ยวให้เพื่อนไปคลองให้นะโอเคโอเค อ้าว จวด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 
เก็บเมียนได้อลูกแม่ว่าเก็บเมียนไว้ ห้ามก้มสิผู้ใส่โอ้
อ้าว
ขอบคุณแม่บีคร
ครับผมคัรับผม
บ รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
ไม่รู้กี่รอบแล้วทุกวัน
ทุกวัน
ทุกงานทุกงานขอแต่มีงานแม่ไม่เคย
งานทุกวัน
เอาโอเคโอเคโอเคแต่งตัวแต่งตัวนะไม่ทันจากตามมาพี่น้องคนต่อไปพี่น้องครับ
ทิ้ง
น้องนนนี่น้องนนนี่ ตามหาน้องนนนี่มาครับพี่น้อง น้องนนนี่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  จวด คิวต่อไปคิวต่อไปคิวต่อไป แม่บีแม่บีอย่าลืมนะครับแม่บีอย่าลืมคนนี้นะแม่บีนะ นนนี่อยู่ไหนนนนี่นนนี่อยู่ไหนนนนี่ ครับตามมาครับ นนนี่นนนี่นนนี่ คนไหนชื่อนนนี่คนไหนชื่อนนนี่ คนไหนชื่อนนนี่นนนี่ คนไหนชื่อนนนี่ คนไหนชื่อนนนี่
นี่ค่ะนนนี่
นี่ นี่บ่อันนี้บ่นนนี่นะ หนูชื่ออะไรชื่อนนนี่ไหมเนี่ย
ค่ะ
นนนี่ตัวจริงเสียงจริง
ใช่ค่ะ
มีคนเดียวในวงใช่ไหมนนนี่นะ
อะไรนะ
ชื่อนี้มีคนเดียวในวงใช่ไหมนนนี่นะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ อภินันทนาการจากแม่บีแม่บี เอา
ขอบคุณแบีนะคะสำหรับ มาลัยสวยๆนะคะ
น้องนนนี่ครับผม จวดครับตามมาครับตามมาตามมาครับต่อไปต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็น น้องอะไรน้องก๊อฟครับน้องก๊อฟแล้วก็ แม่อ้อน อ้าว ก๊อฟพอดี ชื่ออะไรชื่ออะไร
พี่ก๊อฟครับผม
ตัวจริงเสียงจริงไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ตัวจริงเสียงจริงไหม ตัวจริงเสียงจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงครับผม
อ้าวจวดไปครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาลัยจากแม่บี
อ้าวคือสั้นหน่อยเดี๋ยวคือสั้นหน่อยเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวรับมาหน่อยแป๊บนึงรับมาหน่อยแป๊บนึง มันมีสั้นมันมียาวแป๊บนึงนะ แล้วรับมาหน่อยไปใส่มาหน่อยนะเอา มาหน่อยมาหน่อย มันมีสั้นมียาวของใครบ้างเนี่ย
นนนี่200น่ะนนนี่300น่ะของก๊อฟ
บ้า อ๋อแสดงให้ผิดแล้วดิไปเปลี่ยนหน่อยไปเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย อ้าวเดี๋ยวก๊อฟ
ครับ
อ้าว
ขอบคุณแม่บีด้วยนะครับผม
ครับผมครับผม
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมให้ขึ้นมาเท่าไรก็ให้กลับขึ้นไปเท่านั้นเด้อครับผมให้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าครับผม
ครับผมขอบคุณลูกกอล์ฟด้วยนะครับ อ้าว <laughs> ให้พวกอะไรผิดไปเปลี่ยนพวกอะไรหน่อย
ไปให้ใคร
ตรงนี้ตรงนี้
เอาเมื่อกี้
ไป ตัวต่อไปตามมาครับพี่น้องครับ <laughs> พวกอะไรผิด เดี๋ยวเปลี่ยนพวกอะไรมาเมื่อกี้เนี่ยเอาคิวต่อไปคิวต่อไปคิวต่อไปต่อไปต่อไป
ไม่เคยมีหรอก
มีอ้าวมาพอดีแล้วกำลังจะไปหาเนี่ย
นะคะ
ใช่นางเอกอ้อนไหมเนี่ยแม่พญาอ้อนไหม
แมนยูค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงเซ็กจริงค่ะของใครคะ
เอาจัดไปจัดไปครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะลุงหนูฝากไว้ก่อนได้ไหม
พวงมาลัยสวยๆครับผม ฝากใครล่ะ
เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้เดี๋ยวอันลงเมา
โอ้ได้ไหม
สีใส่ก่อน
ครับผมครับผม
ตุ้มหูหนูหาย ตุ้ม ขอบคุณแม่บีนะคะขอบคุณแม่บีค่ะ
ครับผมเขียนได้ยังตุ้มหู
เดี๋ยวย้อนลงมาเอาค่ะ
ครับผมครับผม
ย้อนลงสีใส่ก่อน
มันมาเด้อ ตามมาอีกผู้หนึงครับพี่น้องครับอันนี้ฝากลุงตู่ไปก่อนตามมาอีกผู้หนึง น้องอุ้มครับแม่บีฝากให้น้องอุ้มนำครับผู้หนึงครับ ตะคุกตะกักได้จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ <laughs> บินเดียวครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮ็ดให้พี่สุทธิเกียรติแล้วครับเฮ็ดให้แม่บีต่อครับมันครับไฟล้นดากไฟล้นก้นครับมันนี่ ตามมาครับ พอได้คลิปแต่พี่น้องเบิ้งครับกับบรรยากาศล่อไปล่อมาอยู่แถวนี้นะครับพี่น้องครับ อยู่ทางไหนเนาะนางเอกอุ้มเฮาคือเห็นแวบๆอยู่แถวไหนปะ น้ำตาล
ค่ะ
เห็นนางเอกอุ้มไหม เดินสีชมพูฝั่งนู้น เต็นท์สีชมพูฝั่งนู้น พอแล้วครับ พอแล้ว แป๊บนึงนะ ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อันนี้แม่บีฝากมาให้ค่ากับข้าวครับ แม่บี
อ๋อ ใครนะคะ
แม่บี
แม่บี ขอบคุณค่ะ
ครับผม 300 คะแนนครับ
ขอบคุณนะคะ 300 คะแนน ขอบคุณแม่บีหลายๆ ค่ะ
ครับผม ขอบคุณพระเอกอุ้มด้วยครับผม มันหมาน มันหมานเด้อ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือจะฝากพี่ฝากน้องสวัสดีครับ กับภารกิจในการเลยนำแจกพวงมาลัยครับ ต่อไปก็สิมาเบิ่งคนครับ บัดนี้ ป้า พี่น้อง ขนาด 5 ทุ่ม 6 ทุ่มกว่าแล้วครับ คนสนั่นหวั่นไหวครับ บ่มีคนมองยืน บ่มีคนมองนั่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ หลายคัก หลายคัก หลายคักครับ จวดจวดจวดอยู่ครับ บางคนก็ทยอยเข้าทยอยออกนะครับ หลาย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  ตามมา ตามมาครับ คนหลายหลายหลายครับ แต่ว่าอยู่ทางนั้นเมื่อกี้พวงยาวเลย สนั่นหวั่นไหวครับพี่น้องครับ คนหลายครับ
ตอนนั้น กุมภัณฑ์เจ้าได้เอิ้นบ่าวคนมาร ให้มาซอยจัดการอย่าโดนนานตา
เอา ตามมาครับ ตามมา
เร็วมา บักสินไส้หินนาตา มันบังอาจไปต่อบ่มีญาติบ่อน มันสิยาน
สุดยอด สุดยอดครับ บ้านคอกช้างครับ ตำบลคอกช้าง อำเภอสาไค จังหวัดหนองคาย คนหลายคักครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับ ตอนนี้น้องเนเน่ครับ คู่แฝดครับ น้องเนเน่ ลำเพลินเลิศกับพระเอกโอเอ เอโอ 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 ครับ
นี่ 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 แฝดต่อแฝด
ฮะ
แฝดต่อแฝด
แฝดต่อแฝด โอ้ แฝด คู่แฝดดูครับ แฝดหญิงกับแฝดชายครับพี่น้องครับ ครับผม ครับผม ครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วขายอยู่ดีแม่สุขสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับภารกิจวันนี้ครับ ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เจอกันช่วงลำเพลินครับพี่น้องครับ ที่มั่นตั้งแต่ โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วงนี้ยังบ่มีคนลุกเต้นปานใดครับ เดี๋ยวช่วงลำเพลินจั่งว่ากันเนาะ ส่วนไฟป้ายมื้อนี้ก็โอเคครับ มื้อนี้บ่ทรยศครับ สิออกเบิดคืนอยู่ครับมื้อนี้ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปว่าสิตลอดสอดฟังสอดแจ้งบ่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับ อ้าว โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ จวดๆ ครับ